ยิ้มหน่อยสิ
พอเถอะค่ะ หยุดเถอะนะคะ นี่ก็ใกล้เวลาเข้าห้องหอแล้วว่าฉันว่าหยุดแค่นี้เถอะ
ไม่ได้ ยังไม่ผ่านการทดสอบ เรื่องแค่นี้ยังผ่านไปไม่ได้เลย แล้วชีวิตหลังแต่งงานของเธอยังต้องอดทนมากกว่านี้อีก พวกเรา จัดการ
แต่งานกับผมอ่ะต้องทนหน่อยนะมันเป็นธรรมเนียมของบ้านผมอ่ะ
การล้างเท้าผู้มีพระคุณถือเป็นมงคลอย่างหนึ่ง น้ำล้างเท้าของพ่อแม่เปรียบเหมือนน้ำทิพย์ชโลมทุกข์ ล้างคุณไสยมนต์ดำให้พ้นตัวปัดเป่าความชั่วให้พ้นกาย ต่อไปเป็นการล้างเท้าเจ้าบ่าวเพราะถือว่าเจ้าบ่าวเป็นใหญ่ในบ้าน ลำดับต่อไปก็กินน้ำล้างเท้า เพื่อมงคล จากภายในสู่ภายนอก เพราะชีวิตสมรสต้องเจออีกหลายรสชาติ ถ้ากินน้ำนี้ได้ก็ถือว่าผ่านการทดสอบ
ดื่มเลยเหรอคะ แต่หนูว่านี่มันสกปรกไปไหมอ่ะ
รีบกินเถอะ หรือว่าคุณรังเกียจผม แค่นี้เองนาย
ทำไมเธอรังเกียจลูกชายฉันเหรอ
ต้องดื่มเลยเหรอคะ ฉันว่าน้ำล้างเท้ามันสกปรกมากเลยนะคะ ดูสิ มีทั้งเศษฝุ่นแล้วก็เศษอะไรไม่รู้ตกเต็มไปหมดอ่ะ ฉันว่า มันไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ อย่าให้ดื่มเลยค่ะ
มันไม่ถูกสุขลักษณะยังไง น้ำที่ฉันเอามาให้ล้างเท้าอ่ะก็เป็นน้ำต้มสุก แล้วฉันก็ใส่สมุนไพรไปด้วยนะ ดื่มไปเหอะถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตเธออ่ะ
ถ้าไม่ดื่มวันนี้ ก็ไม่ต้องแต่ง ไปพวกเรากลับกันเถอะ
ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะนาย ที่ช่วยพิสูจน์ว่าคุณรักผม
อุ๊ย ฉันว่า ไหนๆเราก็จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอะ สินสอดเธอก็ไม่ต้องเอาหรอก เพราะยังไงเธอก็จะย้ายมาอยู่กับครอบครัวเราอยู่แล้ว พ่อแม่เธอก็ไม่มี คงไม่ต้องให้เกียรติหรอก เรื่องสินสอดมันก็เป็นแค่ธรรมเนียมเก่าๆของคนที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ให้ครอบครัวของเราเก็บเงินส่วนนี้ไว้ดีกว่านะ
คือ
เอาเถอะนะลูก ไหนๆเธอก็ผ่านบททดสอบบ้านเราแล้ว พวกเรายอมรับเธอหมดแล้ว
ฉันว่าทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะ ถึงแม้นายเขาจะไม่มีพ่อแม่ แต่พวกคุณก็ควรให้เกียรติเขา การที่นายเขาโดนธรรมเนียมของบ้านคุณน่ะมันก็มากเกินพอแล้วนะคะ หยุดทำแบบนี้เถอะ
คุณเป็นแค่คนนอกอ่ะ คุณอย่ามายุ่งเรื่องของครอบครัวผมได้ปะ เรื่องของธรรมเนียม มันก็เป็นธรรมเนียมของบ้านผม นายคุณก็รีบตกลงซะ ถึงคุณจะเลิกกับผมไปอ่ะ ก็ไม่มีใครเอาคุณหรอก คนบ้านนอกพ่อแม่ไม่มีแบบคุณอ่ะอย่ามาเรื่องมาก ผมมาแต่งงานกับคุณอ่ะก็บุญแค่ไหนแล้ว รีบๆแต่งให้มันจบซะ
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะ การที่ฉันยอมโดนธรรมเนียมบ้านคุณแบบนี้แทนที่คุณจะมาปกป้องฉัน แต่คุณกลับนิ่งเฉยแล้วก็หัวเราะเยาะฉันอย่างเงี้ย นี่คุณรักฉันแบบไหนเหรอ ถ้ารักของคุณมันเป็นบุญคุณนะ ฉันก็ไม่ต้องการหรอกนะ ยกเลิกงานแต่งนี้ไปซะ ยกเลิกงานแต่งนี้ไปซะ ยกเลิกงานแต่งนี้ไปซะ
อีนาย มึงกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง มึงรู้ไหมว่ากูเสียค่าใช้จ่ายกับงานแต่งเนี่ยที่มันไร้สาระแบบเนี้ยไปเท่าไหร่ ถ้ามึงไม่มีการงานที่ดีนะ คิดเหรอ ว่ากูจะมาแต่งกับมึงอะ
นายหลบ เป็นไงคะ น้ำล้างเท้าของผู้มีพระคุณ กับน้ำล้างเท้าของคุณน่ะรสชาติดีไหม
คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ไปเถอะนาย
พอเถอะนะ ฉันไม่ยอมทนให้ครอบครัวบ้าๆแบบเนี้ยมาทำลายศักดิ์ศรีฉันหรอก
เฮ้ย